ท้าพี่เดาะบอล หนึ่งพัน ครั้ง ผมจะเป็นนักบอลอาชีพให้ได้ครับ จัดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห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 ้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งพัน โอเค ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้น้องเป็นนักบอลอาชีพได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ